สวัสดีจ้า สวัสดีคนที่เกิดวันศุกร์ทุกๆท่านนะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro ค่ะ เปิดไพ่ทายดวงผู้ที่เกิดวันศุกร์ สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้ดวงรายปักษ์นะคะ สองสัปดาห์ต่อจากนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการเงิน เรื่องของการงาน ความรักและสุขภาพ มีสิ่งใดที่ดี มีสิ่งใดที่ต้องเฝ้าระมัดระวัง ติดตามรับฟังกันได้นะจ๊ะ ใช้คำแนะนำที่ได้ไปประกอบการตัดสินใจนะ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องอารมณ์เสีย สัปดาห์นี้คนวันศุกร์เตรียมตัวได้เลยค่ะ เตรียมผ้าปิดปากไว้ได้เลยค่ะ เพราะว่ามีโอกาสจะได้กรี๊ดนะคะ คนวันศุกร์จ๋า ทำไมอารมณ์ร้อนจังเลยอะลูก ทำไมอารมณ์ร้อนหงุดหงิดอย่างนี้ล่ะ มีแต่ปัญหา มีแต่ความขัดแย้ง มีแต่เรื่องให้อารมณ์เสีย มันเหมือนต่างคนต่างไม่ยอมกันน่ะ ไม่มีจุดตัด ไม่มีจุดกึ่งกลางระหว่างกัน ส้มมาต้องเตือนไว้เลยนะ คนวันศุกร์ เฮ้ย จุดเทียนสักหน่อยดีไหม จุดเทียนเสริมดวงกันสักหน่อยดีไหม ยี่สิบหก มกราคม ชุดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือจะเอา lock screen wallpaper มือถือเสริมดวงให้ใจเย็นๆกันหน่อยไหม ชุดละ สองร้อยสามสิบเก้า บาท หรือจะเปิดดวงกันหน่อยไหมอ่ะ เฮ้ย มันมีเรื่องของการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ มันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย แต่ส้มมะมองว่าจบไม่สวยสิ จบไม่สวยเพราะว่าอะไรล่ะ เพราะว่าก้าวไม้เท้าเนี่ย เบื่อ หน่าย ท้อ เซ็ง ล้า มันไม่มีความสุขอะ งานก็มีปัญหา แก้ตรงนี้แล้วอะ ตรงนี้เคลียร์ละ ตรงนี้จบละ เป็นปัญหาตรงนั้นต่อ หรือบางครั้งเนี่ยปัญหาตัวงานก็เยอะพออยู่แล้วว่า ยังเจอคนนิสัยไม่ดี คนอคติ คนจับผิด คนเพ่งเล็ง มันเบื่อ มันหน่าย มันเซ็ง งานก็ไม่ก้าวหน้า ตำแหน่งก็ไม่ขึ้น เติบโตช้า เงินเดือนก็ไม่ขึ้น เฮ้ย ฉันทนอยู่ที่นี่ได้ยังไงวะ ฉันเป็นใคร ฉันมาทำอะไรที่นี่ ทำไมฉันรู้สึกว่าฉันเหนื่อยทั้งกาย ฉันเหนื่อยทั้งใจ ฉันเสียสุขภาพจิตจังเลยอะ แล้วมันมีความรู้สึกที่ว่า ความอดทนของคนมีขีดจำกัด คนวันศุกร์ค่อนข้างที่จะเป็นคนดื้อรั้นอยู่แล้ว แล้วอารมณ์ร้อนแปรปรวน มันจะเกิดการเอือมละอานะ ไม่รู้ว่าคุณเอือมใครหรือใครเอือมคุณนะ แต่ไพ่ใบนี้บอกโอ้โห มันไม่ยอมกันน่ะคนหนึ่งซ้ายจัด คนหนึ่งขวาจัด มันร่วมทางกันไม่ได้แล้วแหละ มันไปต่อไม่ได้แล้วแหละ อาจจะเกิดการวิวาท อาจจะเกิดความขัดแย้ง อาจจะเถียงผู้ใหญ่ หรืออาจจะทำอะไรลงไปโดยที่ฉันไม่ยอมอีกต่อไปแล้วนะ ถ้าไม่ยอมก็ยอมหักไม่ยอมงออะ ยอมหักดีกว่า แต่ไม่ยอมงออะ ก็ฉันไม่ยอมอะ ท้ายที่สุดอาจจะแยกย้ายบ้านใครบ้านมัน ต้องระมัดระวังนะ แล้วมันมากับไพ่ The Death The Death เนี่ย จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ ใครที่ทำงานอยู่แล้วไม่แฮปปี้แล้วไม่มีความสุข มีโอกาสจะจบ มีโอกาสจะลาออกจากงาน มีโอกาสจะลาออกจากงาน ถ้าไม่ลาออกจากงานก็ต้องย้ายแผนกอะ เพราะอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว ไม่มีความสุข หรือในกรณีที่การสอบแข่งขันเนี่ยเหนื่อยพอสมควรเหมือนกันเด้อ มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในช่วงจังหวะเนี่ยสองอาทิตย์เนี้ยยังไม่ใช่จังหวะที่ดี เพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุด ผลจะออกมาเป็นยังไงยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้ว move on แล้วไปต่อ ส่วนคนที่อยากจะทำธุรกิจ อยากจะลงทุน ไม่ใช่จังหวะเวลา ถามว่าทำได้ไหม ทำได้ อาชีพที่ไม่เสี่ยงนะ นี่ อาชีพที่ใช้ปากกับใช้สมอง ไม่ใช่อาชีพที่ใช้เงินลงทุน ขายประกันได้นะ หากินกับการขายประกันได้นะ อบรมประกันไว้เป็นตัวแทนประกันได้นะ หากินกับความเป็นความตายอ่ะ ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับเรื่องของการขายประกันนะ ขายยา ขายแมส ขายอะไรที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์การแพทย์เกี่ยวกับการรักษาดี ใช้ปากดีมาก ส่วนอะไรที่มันเป็นการลงทุนที่ใหญ่เกินตัว หรือทำอะไรที่ใหญ่เกินตัว ระมัดระวังความผิดพลาดเดือดร้อนเสียหาย อันนี้เตือนไว้สำหรับคนที่คิดจะทำธุรกิจกิจการหรือเจ้าของธุรกิจ ช่วงนี้ควบคุมอารมณ์ให้ได้ ความรักก็เหมือนกัน อารมณ์มาขนาดนี้แล้วอะ แล้วมากับสามดาบอะ มากับเจ็ดดาบ คนโสดเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่คนมีคู่ต้องระมัดระวัง มันไม่มีใครบังคับจิตใจใครได้นะ สามดาบ รักซ้อน รักสามเศร้า ทะเลาะกันบ่อย ละหองละแหงบ่อย มีเรื่องให้ทุกอกทุกใจ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ปิดบังซ่อนเร้น มีเรื่องชู้รัก รักซ้อน หรือมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง คนวันศุกร์จ๋า คนมีคู่มีโอกาสจะจบ มีโอกาสจะเลิกนะ ถ้าคุณรอดพ้นเดือนมกราคมไปได้ แสดงว่าคุณเป็นคู่แท้ แต่ถ้าคุณรอดพ้นในช่วงเดือนมกราคมนี้ไปไม่ได้ อย่าหาว่าแม่หมอใจร้าย <coughs> จริงๆ เพราะว่าไพ่ The Death เนี่ย ต่อให้คุณแต่งงานกันแล้ว จดทะเบียนสมรสกันแล้ว ก็มีโอกาสที่จะเลิก ก็มีโอกาสที่จะหย่าร้าง เพราะฉะนั้นสติ สติ สติ พุทโธ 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 ไม่ทะเลาะ ไม่หย่าร้าง ไม่เลิกรา แต่ยกเว้นว่าเขานอกใจ เขามีคนอื่น เขาไม่ซื่อสัตย์แบบนั้นก็ไม่ต้องทนละจ้ะ บ๊ายบาย กรณีคนโสด กรณีคนโสดกับกรณีคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยจะคล้ายๆกัน ระมัดระวังความขัดแย้งหรือปากเสียง คุยกับใครเนี่ยอย่าเพิ่งใจร้อน ใจเย็นๆ แต่บางคนน่ะมันดีอย่างหนึ่ง ไอ้ประเภทที่เข้ามาแล้วรู้สันดานเลยอะว่าเป็นคนยังไงอะ จบกันไปตั้งแต่วันแรกๆอะ เออ อันเนี้ยเลิศ ไม่ต้องเสียเวลา แต่ในกรณีที่ว่ามีคนเข้ามาเนี่ย ดูดีๆ มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นไหมมีพิรุธไหม หรือมีอะไรที่รู้สึก มันมันลบลมคมในอ่ะ มันแหม่งแม่ง มันแปลกๆ ถ้าอีประเภทลับลมคมในเยอะ อะไรแหม่งแม่ง อะไรแปลกๆ พวกเนี้ย ดูดีๆแล้วกัน ไหวตัวทันคุณก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ส่วนไอ้คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนน่ะ ไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืนแล้วจ้า มันยืนอยู่คนละฟากฝั่งแล้วมันเป็นเส้นขนานอย่างเงี้ย มันบรรจบกันไม่ได้ ไม่ไหวอย่าฝืน เลิกก็คือเลิก จบก็คือจบ ไม่ต้องเสียเวลา อาจจะเจอคนใหม่ที่ดีกว่าก็ได้ ส่วนในกรณีเรื่องของการเงิน มีเกณฑ์จะได้เงินแปลกๆนะ คนวันศุกร์อะ ซื้อประกันโควิดกันไว้ยัง ซื้อประกันสุขภาพไว้ยัง ซื้อชดเชยรายวันกันไว้บางยัง มีโอกาสจะได้เงินแปลกๆ เช่นเงินประกันชีวิต เงินประกันอุบัติเหตุ หรือพวกเงินฌาปนกิจนะ มันมีเรื่องให้เจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลแล้วได้เคลมเงินประกันแบบนั้นก็เป็นได้ ส่วนในเรื่องของเงินหรือค่าใช้จ่ายเนี่ย พยายามคิดพิจารณาให้ดี พยายามรอบคอบกับเรื่องของการเงิน และที่สำคัญอย่าทะเลาะกับใคร อย่าขัดแย้งกับใคร ไอ้เรื่องของการเงินเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใคร คนหลายคนตายไม่เผาผีกัน เพราะเรื่องของการยืมเงินกัน มีมาเยอะแล้ว ดังนั้นต้องระมัดระวังให้ดี โรคภัยที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ โควิด ต้องระมัดระวัง เนื้องอกหรือซีสต์และการผ่าตัดต้องระมัดระวัง ไพ่ดาบเต็มไปหมดเลยนะ ใครวางแผนผ่าตัดศัลยกรรมรอดตัวไป แต่ใครที่ไม่ได้วางแผนอะไรไว้ หนึ่งของมีคม สองการผ่าตัด สามเนื้องอกหรือซีสต์ สี่ระบบทางเดินหายใจต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ทำบุญที่เกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์ ทำบุญที่เกี่ยวกับความเป็นความตายเสริมดวง แล้วอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร เลขเด่นๆ เลขห้า เลขเก้า เลขเจ็ด และเลขสาม สีที่ไม่ควรใส่คือสีดำและสีน้ำเงินนะ มีโชค มีลาภ พอจะได้บ้าง ลองดูละกัน เลขบัตรคิวที่ไปหาหมอ เลขใบอนุโมทนาบัตรเวลาไปทำบุญ แต่เลขเด่นคือ ห้า เก้า เจ็ด สาม เลือกเอาละกัน เป็นกำลังใจให้ อยากเช็คดวงทักมา อยากจุดเทียนหรืออยากได้ lock screen ก็ทักมา ส้มมะพยากรณ์ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ